สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมีด safety รุ่น H เก้าหนึ่งสี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง A ศูนย์หนึ่ง นะครับ ยี่ห้อ เดอแรมดูเพกจากประเทศอังกฤษนะครับ มีดตัวนี้ด้ามผลิตจากอลูมิเนียมนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน ขนาดจับกระชับมือ ใช้งานง่าย พกพาสะดวกนะครับ รุ่นนี้สังเกตง่ายๆว่าตัวด้ามจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวท้ายตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เหมาะกับคนที่ใช้งานมือซ้ายนะครับ ลักษณะแบบนี้ หรือว่าคนถนัดซ้ายนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งาน เมื่อเราต้องการใช้งานเพียงแค่ดันรางสไลด์ตรงนี้นะครับ จะมีรางสไลด์ตรงนี้ดันออกมา มีดก็จะยื่นออกมาลักษณะแบบนี้ พร้อมสำหรับตัดงาน เราก็จะสามารถกรีดชิ้นงานต่างๆที่เราต้องการได้นะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จ มีดก็จะเด้งกลับอัตโนมัตินะครับ การออกแบบด้ามลักษณะนี้ช่วยให้เราป้องกันการถูกมีดบาดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เรากรีดชิ้นงานเสร็จใช้งานเสร็จแล้ว แล้วเราไม่ได้เก็บใบมีดนะครับ ในการใช้ครั้งต่อไปเราอาจจะเผลอมาจับตรงนี้นะครับ โดนใบมีดหรือเพื่อนเรามายืมด้ามมีดเราแล้วไม่ทันสังเกต ก็อาจจะหยิบจับโดนใบมีดบาดได้นะครับ ซึ่งมีดลักษณะแบบนี้ก็จะช่วยป้องกันการถูกบาดจากการลืมเก็บใบมีดได้ครับ ส่วนการใช้งานก็คือสามารถใช้งานทดแทนคัตเตอร์ตามท้องตลาดที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปได้เลยครับ เมื่อเราดันรางสไลด์มาระยะยื่นของใบมีดที่ยื่นออกมาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็จะสามารถตัดวัสดุต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างรางกระดาษนี้นะครับ คือเราสังเกตได้ว่าระยะยื่นของใบมีดเหลือเฟือเลยครับ ในการตัด แทบจะไม่แตกต่างจากมีดคัตเตอร์เดิมที่เราใช้กันอยู่เลยครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการเปลี่ยนใบมีดกันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใบมีดคล้ายๆกับคัตเตอร์ตามท้องตลาดนะครับ คือดึงออกทางด้านท้ายลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใบมีดจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู สามารถใช้ได้สองมุมนะครับ เมื่อหมดมุมนี้ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้มุมนี้ได้ นี่นะครับ แล้วก็สลับด้าม วิธีใส่ใบมีดกลับก็คือให้เราสังเกตเดือยตรงนี้นะครับ ให้ใส่ตรงกลางของใบมีดนี่นะครับ แล้วเราก็ใส่กลับไปที่ด้ามเหมือนเดิม ดันให้สุดลักษณะแบบนี้ครับ เท่านี้ใบมีดก็พร้อมใช้งานเหมือนเดิมแล้วครับ โอเค ผมก็จะมาสรุป ด้ามมีดรุ่นนี้ให้นะครับ ก็คือจะเหมาะกับงานกรีดทั่วๆไปนะครับ สามารถกรีดงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ เชือก ฟิล์ม ฟอยล์ และวัสดุอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่ง มันสามารถใช้แทนคัตเตอร์เดิมที่เราใช้กันอยู่ได้เลยครับ แต่จะเน้น ด้ามมีด ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ใบมีดที่มีความคมและทนทานมากขึ้นครับ และมีระบบสปริงเด้งกลับอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ